เช้านี้มางานบุญนะครับของ production พอดีรู้จักพี่ที่นี่นะฮะแกก็ชวนมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากตาโปรดักชั่นนะคะ ชื่อกล้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่กล้วยชวนมางานบุญวันนี้ครับ
ชวนมางานบุญก็คือนางบอกว่านางอยากเป็นดารานะคะก็
ใช่
<laughs> ไม่ใช่พูดผิดก็พามาแบบเจอพี่น้องทีมงานเราที่เป็น casting มีหลายคนที่มาวันนี้พวกสไตลิสต์ทีมทำหนังเนี้ยเปิดหูเปิดตา
อ๋อเหรอ วันแล้ววันนี้เปิดกล้องเรื่องอะไร
เปิดกล้องรักวินภาค3แล้วก็ทำบุญออฟฟิศร่วมไปด้วยมี2อย่าง
อาร์ควินนี้มันเป็นหนังของ
หนังฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสใช่ไหม
yes ตอนนี้ผู้กำกับใหม่เป็นเบลเยียมภาค3
อ่า
พอดีเพื่อนเป็นสไตลิสต์ชื่อลาซิเซีย สวยมากนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปแนะนำให้รู้จัก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าอันวุ่นวายของคุณชายปีโรธครับน่าชื่อหนังเลยนะเนี่ยเรื่องเยอะจนถึงขั้นว่าต้องเขียนออกมาเป็นข้อ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าลืมการ์ดไว้ข้างบน พี่จะเพิ่งวิ่งเอาเอกสารไปวิ่งให้พี่ Messenger มา อันนี้อีกแพ็คหนึ่งรอออกไปตอนไปยิมจบข้อหนึ่งเอาเอกสารไปคืน ไปยิมเดี๋ยวไปวงกลมไว้ รถฟอร์ดโทรนัดกับอู่แล้ว แต่ว่าเอาไปวันนี้ไม่ได้ ฉะนั้นถือว่าเช็คผ่าน เอารถไปล้าง เดี๋ยวกลับมาจากยิม แล้วก็พอกลับมาค่อยเริ่มจัดของ โอเค เริ่มจากกินข้าวก่อนเว้ยจอร์ด
กลับมาถึงบ้านแล้วกลับมาแล้วรูปหล่นมันหล่นหลายรอบแล้วนะแอบเซ็งอยู่ว่าทำไมมันหล่นบ่อยจังจริงๆก็ไปแวะหาที่ Donki Mr. DIY ไม่เจอไม่มีตอนแรกโอ้โหเดินถ่ายอย่างดีกะว่าจะเข้าไปหาหยิบอันนี้ไม่มีสักอย่างไม่มีสักที่โอ้โหกระดาษกาวก็หมดไปเจอแต่ไออันเนี้ยแล้วมันเป็นติดกาวก็เลยไม่ซื้อสุดท้ายก็แบบอ่ะเดี๋ยวกลับมาติดที่บ้านก็ได้วะเผื่อมีกาว กาวหมดโอ้ยเซ็งเลยก็ไปมาครบทุกที่แล้ว
แม่บอกโอ้มองลงมาโอ้กินไม่หมดหรอกนะมึงมันเยอะมากเลยพวกเนี้ย
แล้วมายองเนสก็บีบได้น่าเกลียดมากเลย
ทำไมหรอ
เหมือนมันสมองเลย
สมองไหล
เออ
วันนี้คือด้วยความที่ไม่มีแฮมใช่ไหมก็เลยทูน่า2ป๋องพอทูน่า2ป๋องมันก็ต่อ domino effect แม่ก็แบบเฮ้ยทูน่า2ป๋อง
ไข่ก็ต้อง
ไข่เราต้อง3ฟองมันจะ balance หน่อย
ดีไม่เหมาะขนมปัง3แผ่น
ผลเลยออกมาเป็นงี้ไข่3ฟองทูน่า2ป๋องเพราะโปรตีนมันก็จะ40กว่ากรัม
เมื่อวานมีคนที่แม่รู้จักอ่ะเขาบอกเขาชอบพี่จอร์จที่พี่จอร์จทำคลิปแบบ real ๆอ่ะ real and honest อ่ะ
อ๋อใช่ครับ
แม่ก็เลยตอบไปว่าไงรู้ไหม
ว่าไงครับเฟก
ก็เพราะความไม่ใช่ แม่ก็บอกไปว่าก็เพราะไอ้ความ real and honest แหละ
อ่า
เวลามันเดินมาหาแม่เปิดกล้องถ่ายอยู่อ่ะแม่ไม่เคยได้ตั้งตัวหน้าแม่ก็โคตรเรียวเลย
อ่า เออ
มันหัวเราะกิ๊กเลย
<laughs> เฮ้ยมึงแม่งเยอะมากดูปริมาณ ของมัน สิครับเทียบกับขนมปังอ่ะชิ้นแค่นี้กูว่ากูกินเป็น dip เอาดีกว่าเพราะว่าเอาลงไปบนขนมปังกูว่ายากเนี่ยกินอย่างนี้เอาดีกว่าตัก
ทีละคำ
ใช่เป็นคำๆอย่างนี้ไปน่าจะง่ายกว่า อร่อยแล้วใส่ซอสมะเขือเทศอินเดียอะไรแบบนี้
โธ่ชีวิตไปเอามาแล้วครับ <sighs> ติดแม่ม นอนอยู่หล่นลงมาโอ้ยตายตายดีนะไม่โดนหัวจริงๆหล่นมาก่อนกลับบ้านแหละหล่นหลายรอบแล้วนะเลยอยากไปหาแบบที่เป็นตะปูตอกเข้าไปไม่มีก็เท่าที่ได้แล้วกันไปเหมือนเดิม โอเค
ฝีมือลูกชายเป็นไง
อะไรเหรอ อะไรถ่ายฉันทำไมเนี่ยเอาอีกแล้วเอาหน้า
แม่บอก
fresh แบบ real ๆมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเป็นไงฝีมือลูกชาย
ดีหมดไม่เสียของแต่ทำไมยำกุนเชียงมันลดลงด้วย
ขยับไม่ไหวเลย ก็
<laughs> ไม่ต้องเรียกเลยยำกุนเชียงเนี่ยทำไมมันน้อยลง
มันเป็นเรื่องมุมของใกล้ของไกล
อ๋อเหรอ
ใช่คือถ้าเกิดมันอยู่ไกลตัวมันจะดูเล็กเมื่อกี้จานมันเลื่อนไง
อ๋อ
นี่
อ๋อ
อย่างนี้วืบอย่างนี้
อ๋อโอเค
ก็เยอะขึ้นแล้ว
โอ้ยความเซ็งยังไม่จบไม่สิ้นไปบิ๊กซีกินข้าวลืมแลกบัตรคืน ต้องไปแลกบัตรเงินคืน โอ้ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ recap สักหน่อยวันนี้มีข่าวอันนี้นะสารวัตรเที่ยงบ่ายๆเห็นลงข่าวแล้วว่าควบคุมตัวได้แล้วตามกันไปฮะองค์การตำรวจมันต้องปรับจริงๆนะเห็นแล้วก็สงสารนะตำรวจน้ำดีสงสารทั้งคนที่แบบถูกระบบมันทำให้แบบน่าเศร้าอ่ะเนาะไป สงสารตัวเองก่อนตอนนี้เอาไปคืนเงินก่อน
ครับ
ไหน
นี่วันนี้โคตรเท่แตะ gaming เข้ายิมรองเท้าแตะ
อ๋อ นี่พี่ plan อยู่แล้วใช่ไหมว่าจะมาชั่งถอดรองเท้า
เพราะมันต้องถอดรองเท้า
<laughs> เห็นไหม
เปล่ากูมัวแต่พะวงเรื่องคืนเล่มรถ <laughs> กูเลยลืมเอาถุงเท้าออกมาด้วยวันนี้เราจะมาลองไอ้นี่เองครั้งหนึ่งวานพวกมึงที่ดูช่วยย้อนวันให้หน่อยกูจำไม่ได้แล้วว่าไอ้ครั้งที่แล้วที่ชั่งอ่ะมันคือวันไหนแล้วมันห่างกันกี่วันกันเซียวมันเหมือน before after เล็กๆกันนะจับด้ามจับเหรอ
แล้วก็ดึงขึ้นมาระดับเอว
ระดับเอว
กดปุ่มด้านหลังด้านจับสองข้างไว้กดปุ่ม
อุ้ย กดแล้ว
โอเค
completed เหมือนคราวนั้นอ่ะถ้าพี่จำไม่ผิดคืออันเนี้ยเป็น76มั้ง
น้ำหนัก body fat 12.7
หรอ
ใช่
อ๋อ 12.7 กิโล
17% body fat
อ๋อเขาบอก standard weight ควรอยู่ที่ 68.9
นี่เดี๋ยวก็ถึง
แป๊บเดียวก่อน2ปีกูว่าก่อนเอ้ย
โอ้ 2 เดือนดิ
เดี๋ยว นะไม่หมายถึงก่อน2ปีสัปดาห์
ได้
689อาจจะไม่ถึงแต่69กว่านี่ถึงกูว่าถึง
อ่า
ประมาณนี้
หน้าใหญ่เอ้ยกิ่งกิ่งกิ่งต้อนรับนะสวัสดีทักทายไอ้หน้าใหญ่ หน้าใหญ่ดูไอ้นั่น มาละมาละ ไอ้นี่หน้าอ้วนเลยหน้าอ้วนโอ้ยตัวมันหนุบหนุบ ตัวมันหนุบหนับจริงๆไม่พูดเหรอวันเนี้ย ไม่พูดอ่ะหนูอ่ะ เงียบ ไม่ช ไม่ช้อย ไม่ช้อย ไม่ช้อย
บ้านแล้วครับกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเก็บของก่อนหรือว่าจะปั่นจักรยานก่อนหรือว่าจะเริ่มเก็บของเอาแบบไม่ให้เสร็จแล้วไปปั่นจักรยานอาบน้ำจะได้เคลียร์ทุกอย่างแล้วเก็บของต่อเอาให้เสร็จค่อยกินข้าวกูบ่นทำไมกูเก็บของแล้วกัน
นี่มิมบานโฆษณานี่หน่อยนี่เพลงชื่อ Introvert Japan Version นะของมิลลี่นี่เป็นน้องอยู่ค่ายพี่สงวะ
เป็นน้องอยู่นะค่ายพี่สงใช่
ค่ายพี่สงคือเราฟังเพลงรอบนี้ครั้งแรกแล้วบอกเฮ้ยพี่เพลงนี้แม่งน่าทำเวอร์ชันญี่ปุ่นว่ะบอกพี่สงพี่สงเลยให้ต้นกล้าแปลเลย
ผมก็เลยจัดให้นั่งทำด้วยกันอะวันหนึ่งเลยเต็มๆใช่แล้วก็ได้ออกมาเป็นเวอร์ชั่นนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด
เออ ใช่ ความหมายก็มีเปลี่ยนไปบ้างใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนเลยส่วนใหญ่ความหมายเนี่ยก็คือตอนแรกอ่ะผมก็คุยกับพี่สงว่าเฮ้ยจะ arrange ซะหน่อยไหมเพราะบางทีความหมายถ้ามันแปลตรงเกินอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เพลงมันดูแปลกๆแต่พี่สงก็อยากได้แบบ
ใช่ใช่
key message เดิม
key message เดิมนะแต่แบบคำมันเปลี่ยนได้
key ก็เลย arrange นิดหน่อยตรงไอ้ท่อนฮุกมาอยู่คนเดียวด้วยกันไหมอย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือเป็นจากฮิโตริโบจิที่แปลว่า alone ก็เป็นฟุตาริโบจิที่แปลว่า
เออเออ
alone together อะไร
เออเออเออ
นั่นแหละครับทั้งหมด
ใช่มันต้องเปลี่ยนนิดนึงใช่ป่ะเพราะ
ใช่แล้วเราก็เปลี่ยนพอเปลี่ยน
แต่ได้ความหมายเดิมได้ meaning เดิมของเพลงแต่เนื้อร้องบางอย่างมันต้องเปลี่ยนไม่ตรงความหมายอยู่แล้วเพราะด้วย
ใช่
sense ของคนญี่ปุ่นเขาอาจจะไม่ใช้คำนี้ไง
พอผมทำเสร็จทั้งหมดผมก็ส่งไปให้เพื่อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเช็คคำเช็ค grammar เพื่อนที่เก่งเรื่องดนตรีนะมันก็บอกเอ้ยดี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 นะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ส่งกลับมาเสร็จก็ส่งไปให้พี่สงพี่สงก็บอกอ้าวไม่เปลี่ยนอะไรเลยนี่
อืม อืม
ก็แสดงว่า
<laughs>
original มันดีไง
อ่า
ต้นฉบับที่ทำมานั่งทำมาวันนั้นมันดีอยู่แล้วไง
อ๋อ อ๋อแปลว่า sense ยังถูกต้องว่าเอ้ยคำนี้อาจจะไม่ใช้แต่มันก็ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่เพราะบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยคำนี้มันจะใช้ว่ามันจะดูเบียวเกินไปปะวะอะไรเงี้ยเพื่อนแอปพูฟมาก็เรียบร้อยได้เลยแล้วก็เหมือนพี่ส่งเขาก็ส่งไปอีกรอบหนึ่งมั้งในฝั่งญี่ปุ่นของพี่ส่งเอง
ก็ได้ เออ เออ
แล้วมันก็ออกมาเป็นอันนี้ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากเดิมที่เราทำไว้เลยด้วยความที่ความหมายเพลงอะเนาะเพลงมันเสร็จมาแล้ว 100% อะงานครั้งนี้มันเลยเหมือนกับว่าเราทำในส่วน 100% แค่ประมาณ 20% เอง
อืม
ที่แบบ arrange เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นซึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฟังดูแล้วมิลลี่เขาร้องเก่งสำเนียงทุกอย่างก็เหมือนนักร้องญี่ปุ่นอยู่แล้วก็ลองไปฟังดูครับเพลงชื่อ Introvert นะ
Introvert นะครับ
ในช่อง Upster Music
ใช่เขียนว่า Upster Music ก็ได้นะก็น่าจะขึ้นมานะ
และนี่คือบรรยากาศการจัดของครับ ยังไม่เสร็จดีครับ นี่แหละคือความลำบากที่พี่จอร์จบอกเว้ย สิ่งที่เรากำลังพยายามทำคือ เราเที่ยวก็ตาม แต่เราจะออกกำลังกาย ฟังดูคือ simple มากใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วอะทุกอย่าง duplicate คือเสื้อผ้าแม่งคูณ 2 หมดเลย เพราะว่าเราออกกำลังกายทีแม่งคือหลอกนึกออกใช่ไหมกินพื้นที่และกินน้ำหนักค่อนข้างเยอะเราไป 5 วันครึ่งตั้งใจเลยว่ากูจะวิ่งแม่งทุกเช้ากูจะเดินปั่นจักรยานอะไรก็ตามแต่ whatever ทุกเช้าเบิ้ลไปเลยครับแล้วก็เดินทางหน้าหนาวก็ต้องมีพวกเสื้อ hood เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อ outer กินพื้นที่เข้าไปอีก แต่ว่าตอนนี้เจอข้อดีหนึ่งอย่างของการบินกลางคืน ซึ่งปกติแล้วพี่จะไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่า พี่จอร์จไม่ค่อยเก่งด้านการนอนบนเครื่องอะนะแต่ครั้งนี้ไม่ได้บินกลางคืนมานานมากแล้วมาได้จัดของเยอะๆที่จะต้องบินกลางคืนเนี่ยอย่างแรกเลยคือเรามีเวลาจัดค่อนข้างเยอะแล้วเราจะมักจะไม่ค่อยลืมหวังว่านะตอนนี้หวังว่านะกล้องก็เอาไป accessory มงหมวก protein bar กูยังเอาไปนี่ฉะนั้นก็แวะมาเล่าสู่กันฟังครับยังไม่ได้ปั่นจักรเดี๋ยวตั้งใจว่าจะเก็บให้เสร็จก่อน1เฮือกแล้วค่อยไปปั่นแล้วค่อยอาบน้ำคิดไว้ว่าถ้าปั่นก่อนแล้วอาบน้ำแล้วมาจัดของกูเปียกใหม่แน่นอนฉะนั้นกูจัดของหนักลงก่อนเท่านี้
เฮ้ย
วางลง
The Boss Coffee
ลูกค้าต้องทำเองนะร้านเนี้ย
กำลังวางลงไปแล้วก็
โอ้โหจริงจังว่ะ
หมุน
นึกว่าสปอนเซอร์ GG Cooking อันนี้คือพี่บอสเขาบอกว่าเดี๋ยวพอไปออฟฟิศใหม่เนี่ยเขาจะเอาไปตั้ง The Boss Coffee
import จากญี่ปุ่น
ใครมาก็ทักใครเห็น
Boss Coffee
นี่มีเม็ดกาแฟเองแล้วก็มีแก้วเองด้วยนะพร้อมมาก
บอส อย่างนี้ต้องไอ้นี่แล้วมั้ง roast เองแล้วด้วยเปล่า
โอ้โห
ไอเนี่ย
เครื่องมันแพงอะสิ
เฮ้ย
เครื่องมันแพง
เครื่องแพงเหรอ
ใช่
เชียร์พี่จอร์ด
โอ้โห ต้องหาแนวร่วมใช่ไหม
เออ
แค่พูดแค่คำเดียวเลยพี่จอยครับ
ผมอยากคั่วเอง พี่จอร์ดผมอยากคั่วเอง
อยากได้เครื่องคั่วที่ออฟฟิศครับจบเลย
ก็ได้ก็ดีครับ
ชีวิตนี้พี่บอสไม่เคยพูด
พูดปั๊บได้เลย
ไม่เคยพูดอะไรกับพี่จอร์ดเลย
ให้ซ้อมเปล่าซ้อมก่อนเปล่า
ซ้อมด้วยเหรอ
เนี่ยลอง
ซ้อมบท
พี่จอร์ดผมอยากคั่วเองครับ
พี่จอร์ดผมอยากคั่วเองครับ
ถ้าได้จะคั่วอยากคั่วจริงไหม
เอาจริงดิมันต้องมันเป็นอะไรที่อยากทำอยู่แล้ว
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เขาตรวจคลิปเนี่ยเขาก็ต้องเห็นแล้ว เขาต้องเห็นแล้ว
เรียบร้อยครับ1ชั่วโมงครับเดี๋ยวไปอาบน้ำเก็บของต่ออีกนิดหน่อยเหลือแค่นิดเดียวแล้วเหลือชุดนอนกกนที่ชาร์จแปรงสีฟันแค่นี้ละเสื้อผ้าลงหมดแล้วครับแล้วก็หลังจากตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นมือถือแล้วครับไม่ได้เอากล้องนี้ไปเอามือถือถ่ายแทนเพราะว่าตั้งใจว่าจะไปถ่ายรูปนิ่งเยอะก็เลยเอากล้องอีกตัวหนึ่งไปแทนนะครับมื้อเด่นเย็นนี้ครับสืบเนื่องจากเมื่อวานนะ มันเหมือนจุดอารมณ์อยากกินปูเยอะๆแต่เมื่อวานต้องรีบออกไปถ่ายงานต่อก็เลยไม่ได้กินแบบ ช่ำๆ แซ่บถือว่าทิ้งทวนก่อนไปน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ยายเนี่ยสุดยอดพอดีปกติจะทำกะเพรากุ้งใช่ไหมครับกุ้งพี่จอร์ดหมดพอดีจะสั่งมาแล้วก็ต้องบิน6วันแล้วก็เลยเอางั้นไม่สั่งวันนี้ก็เลย The Return of the Paki ปลาเผา <laughs> ต้องป้อนซะหน่อย บึ๊บจุ่มน้ำจิ้ม แซ่บหลายตอนนี้ 1 ทุ่ม 15พี่จอร์ดบุ๊กรถไว้ 2 ทุ่ม 15สบายสบาย เช็คอินแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห ถ้าใครตาม IG Story พี่จอร์ดนะ ชั่วโมงหนึ่งยาวเหยียดแน่นเอียดเลย แต่ว่าโชคดีที่เราเผื่อเวลามาก่อนครับ สบายสบาย I can do it all day อ่ะนี่แหละครับวันนี้บินคนเดียวนั่งนึกย้อนไปโห ดีไม่ดีไม่เคยบินต่างประเทศคนเดียวเหมือนกันนะ เคยหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ตื่นเต้นดีครับ เดี๋ยวไปผ่านตรวจคนก่อน เกมมีต่อยกครับ ผ่านต่อหมอ เรื่องระบบมันช้า พอคนมันเยอะระบบมันรับไม่ไหว คนล้นต่อคิวทะลุขึ้นมาถึงชั้น2เลย ต้องตรวจคนนะต้องตรวจของอ่ะแต่ก็นั่นแหละดีที่เรามาเร็ว ได้ขึ้นเครื่องแล้วครับ แต่ยังนอนไม่ได้ จริงๆก็ยังไม่ค่อยง่วงหรอกครับ เพราะว่ามันยังไม่ใช่เวลานอนแล้วนะ แต่ว่านั่งรออยู่หน้าเกตชั่วโมงหนึ่งมันเริ่มง่วงแล้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเขาเสิร์ฟอาหารหลังเครื่องขึ้น ฉะนั้นก็รอกินแล้วค่อยนอน บินก็น่าจะ6 ชั่วโมงก็น่าจะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตกใจเลยครับ <laughs> เท่านี้ครับวันนี้ครับ Have a good day นะเว้ยพวกมึงพรุ่งนี้พาเที่ยวโตเกียว See you.